เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้เราจะมาทำภารกิจ test การ์ด sidewinder นะครับ การ์ดที่จะทำให้เรามีโอกาสที่จะใช้ Double Attack นะครับ ทีนี้มันเป็นคำถามที่เราถามกันมานานมากตั้งแต่ตอนเกมมีระบบการ์ดแรกๆคือ ใส่ sidewinder หนึ่งใบกับสี่ใบเนี่ยเพิ่มโอกาสติดหรือเปล่าเพราะว่า ตัวการ์ดเนี่ยมันเขียนว่ามีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีด้วย Double Attack ใช้ได้กับอาวุธทุกชนิด คำอธิบายเนี่ยมันเคลียร์ตรงที่ว่าใช้ได้กับอาวุธทุกชนิดและมีโอกาสโจมตีด้วย Double Attack แต่ทีเนี้ยคำถามคือ มันเขียนว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด ทีนี้มันเหมือนคลิปที่ผม test เรื่องเปอร์เซ็นต์ไปครั้งก่อนที่ผมบอกว่าการ์ดส่วนใหญ่ที่เขียนเปอร์เซ็นต์หรือเป็นตัวเลขเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราใส่หลายใบก็จะส่งผลรวมกัน แต่ อย่างที่ผมบอกมันมีแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นอย่างนั้นและ sidewinder เนี่ย เป็นเป็นส่วนน้อยที่ไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์นั้นถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น อ่ะ การ์ด sidewinder นะครับ ส่วนใหญ่คนจะไม่สังเกตจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ทำให้มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีด้วย Double Attack แต่ว่า มันเป็นการให้ skill Double Attack Level หนึ่งมาแทน อ่ะดูนี่นะครับไม่มี skill อะไรเลย ใส่ นี่ sidewinder หนึ่งใบ เราใส่เข้ามาปั๊บ skill Double Attack กลายเป็นเลเวลหนึ่ง นี่นะครับแต่ถ้าเป็นอาชีพอื่นจะมาอยู่ในช่องนี้ อ่า แล้วถ้าเราใส่หลายใบ อ่ะนี่คือสี่ใบปั๊บ ปั๊บ มันก็ยังคงเป็นเลเวลหนึ่งนะครับ มันเหมือนว่าเรามี skill level หนึ่งร้อย skill อ่ะมันก็ยังยังคงเป็น skill level หนึ่งจะไม่กลายเป็นเลเวลหนึ่งร้อย อ่ะ ไม่ต้องพูดมากเรามา test โชว์เลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะทำการแบ่งหน้าจอนะครับ อ่ะอันนี้ให้เห็น skill Double Attack นี่ช่องสวมใส่ item ผมจะทำการตีเจ้าหินก้อนนี้ Barricade Barricade up เป็นเวลา เป็นเวลาเท่าไหร่ดี อ่ะ เป็นเวลาหนึ่งนาทีแล้วกัน เดี๋ยวผมจะจับเวลานะครับวิธี test ก็คือว่า เดี๋ยวผมจะอัพ skill level หนึ่งกับใส่ ใส่การ์ด sidewinder หนึ่งใบแล้วตีหนึ่งนาทีโชว์ตัดคลิปแบ่งเป็นซ้ายขวา กับอีกอันหนึ่งคือ ใส่ sidewinder แปดใบและอัพ skill level แปดโชว์แบ่งเป็นช่องซ้ายขวาแล้วเราก็จะเห็นความต่างเองว่า เนี่ยมันมีผล หลายใบเนี่ยจะรวมกัน stack กันหรือเปล่าอ่ะ ผมตั้งนาฬิกาแป๊บหนึ่ง อ่ะมาแล้วนะครับเราจะทำการทดสอบแบบนี้ อย่างแรกคือใส่ hybrid level หนึ่ง แล้วก็ตีสดเลยเป็นเวลาหนึ่งนาที จากไม่มี skill นะครับพอใส่มา skill level หนึ่ง นับเวลาถอยหลังหนึ่งนาทีนะครับ เอาละ สาม สอง หนึ่งเริ่ม อ่า ครบเวลา และในการ test ครั้งที่สองนะครับ เราก็จะทดลองใส่ ใส่ sidewinder แปดใบ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็โจมตีเป็นเวลาหนึ่งนาที สาม สอง หนึ่ง เริ่มสรุปกันสั้นๆนะครับว่าการใส่การ์ดงูดำแปดใบหรือหนึ่งใบก็ให้ผลเท่ากัน ก็คือออก skill Double Attack Level หนึ่ง จะเพิ่ม skill มาให้เราเลย ส่วนการอัพ skill Double Attack Level แปด ก็จะมีโอกาสติดเท่ากับ Level แปด นะครับ ดังนั้นการใส่หลายใบก็ไม่ได้ช่วยให้เปอร์เซ็นต์ติดเพิ่มขึ้น เพราะมันไม่ได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์การติด แต่มันให้ skill level หนึ่งมาแทน แต่มันเขียนหลอกเราแค่นั้นแหละ ในทางกลับกันหมวกงูเขียวอย่างเงี้ย มันเขียนว่าให้ Double Attack Level ห้า ซึ่งมันก็จะทำให้เรามีโอกาสติดที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสำหรับ Assassin ทุกคนหรือเป็นโจรเป็น rogue ก็ตามแต่ ถ้าเรามี skill Double Attack Level สิบ พูดง่ายๆว่ามีทุกเลเวลดีกว่า พอมีทุกเลเวล การใส่หมวก หรือการใส่การ์ดงูดำเนี่ย มันจะทำให้ skill Double Attack ที่ได้จากการ์ดหรือหมวกถูกแทนที่ด้วย Double Attack Level สิบ ทำให้เราสามารถตีเบิ้ลเลเวลสิบได้ ไม่ว่าเราจะใส่อะไรก็ตาม ถ้าเป็นสายโจรแล้วมี skill Double Attack Level สิบ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็จบการทดสอบกันไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณความอนุเคราะห์จากทาง exe ให้เซิร์ฟทดสอบและ ไอ ดี มาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ